สวยหรูดูดี ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย Toyota Vios 1.5 Mix ปี 19 ตัวนี้ราคา 359,000 บาทนะคุณลูกค้า ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 นะรายได้คุณลูกค้าเอาอย่างนี้นะครับ 13,000 ขึ้นนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยเนาะติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ เบอร์ 0842522691 อย่าลืมนะครับ ติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ รถคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคุณลูกค้าติดต่อผมแล้วกันเนาะคันนี้ไมล์น้อยครับแสนต้นๆคุณลูกค้าเป็นรถมือหนึ่ง นะครับ คุณภาพดีนะครับ ตัวนี้เนาะ ติดต่อผมแล้วกันโอ้ประทานโทษครับ ตัวนี้เป็นรถมือสองนะประทานโทษนะครับนะมาดูกันตัวรถของเรานะครับ ตัวนี้เป็นไงครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะ เห็นไหมครับ สวยๆเงาๆเลยนะครับคันนี้เนาะ ท่านใดที่ต้องการรถมือสองติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์นะครับไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ 084 080 475 955 นะครับ ID Line เนาะท่านใดที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในคลิปผมเลยผมมีช่องอยู่ 3 ช่องนะครับ มีน็อตเกมมือ2น็อตรถมือ2น็อตวีออสมือ2นะครับ3ช่องนี้นะครับ ก็เข้ามากดติดตามนะครับ ไปชมคลิปได้นะครับ ใน คลิปผมมีรถหลายคันมากเลยอ่ะมาดูตัวรถกันหน่อย ตัวนี้นะครับเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะ สวยไหมคุณลูกค้า ไม่มีรอยขูดเลยครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับ สภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะ ดูเป็นไงครับ ตัวกระจังหน้านะครับ นี่สีดำนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ เลขทะเบียน 4061 นะ หลอดไฟนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ดูคุณลูกค้า นี่ครับ สวยไหม หลอดไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่เหลืองด้วยนะครับ คุณลูกค้า ด้านล่างครับมีไฟ daytime และไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าอีกชุดแต่งไปกับตัวรถเลยนะ ตัวนี้ติดกับตัวรถเลย ตัวนี้ตัวมิดนะครับ คุณลูกค้า ล้อนะครับ ตัวนี้ ล้อนะครับ เป็นล้อ เดิมๆจากโรงงานเลยครับ ตัวนี้นะครับ ดู ระบบล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้มีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับ ช่วงล่างยึดติดถนนแน่นอนคันนี้นะครับ รุ่นนี้เนาะผมแนะนำเลยนะครับ ตัวยางนะครับ สภาพยางยังโอเค ดอกยางยางปี 23นะลูกค้าออกไปคันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยดูครับ ดอกยางเห็นไหมครับ คุณลูกค้าเก็บเงินเอา คุณลูกค้าเก็บเงินเอาไว้ได้เลยตัวนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยางใหม่เลยออกไปปุ๊บขับได้เลยนะครับ ของเรามีรับประกันนะครับ ออกรถกับเรา 30 วันนะครับรับประกันด้วยนะตัวนี้นะครับ ตัวรถนะรถมีปัญหาเอามาซ่อมกับทางเราเราช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะอ่ะดูตัวรถเป็นไงครับ รถนะครับ ด้านข้าง เหลี่ยมคมๆนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะนี่ดูครับ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าตัดกับไฟเลี้ยวนะครับ ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ตัวกระจกนะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ มีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะนี่ครับ ผมเปิดประตูมาดูปึ๊บนี่ครับ ภายนอกสีบรอนซ์เงินภายในเป็นสีดำนะคุณลูกค้าค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าดูก่อนนี่ไงครับ สวยไหมดูครับหรูหรามีระดับนะคันนี้เลย ติดต่อนอตละกันนะครับ 0842522691 อย่าลืมนะครับเบอร์นี้นะครับต่อผมนะครับนี่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเย็บตะเข็บขาวด้วยค่อนข้างสวยนะ ส่วนตัวค่อนข้างสวยนะดูหรูแล้วใหญ่ด้วยเบาะใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่โอบไหล่หนังแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้าวิธีการดูรถนะครับถูกชนด้านข้างหรือไม่ก็ดูตรงนี้นะครับนี่ครับผมแกะยางนี่ครับยางขอบประตูให้ดูเลยนะครับแกะให้ดูเลยผมไล่ดูเมนอาร์ตนะครับนี่เป็นไงครับเมนอาร์ตเรียงสวยอย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนแน่นอนนะคุณลูกค้านะครับดูครับ เมนอาร์ตเรียงสวยอย่างนี้ไม่มีร่องรอยการถูกชนถ้าถูกชนปุ๊บเขาต้องตีใหม่ตรงนี้จะไม่ได้เรียงเป็นระเบียบอย่างนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้ค่อนข้างสวยนะส่วนตัวค่อนข้างสวยมากเลยแนะนำนะครับรีบนะครับคุณลูกค้าเนาะผ่อน 6,000 เองคุณลูกค้าวางดาวก็ได้นะครับตัวนี้วางดาวแล้วยิ่งผ่อนถูกอีกนะครับอ่ะวิธีการที่2ครับเช็คตรงนี้ครับนี่ครับน็อตประตูนะครับ เป็นไงครับมีร่องรอยการถูกขันไหมไม่มีร่องรอยการถูกขันแสดงว่ารถไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกชนด้านข้างนะครับเนาะเลขตัวถังชัดเจนนะครับที่มาชัดเจน ผลิตในประเทศไทยนะครับอย่างนี้แสดงว่ารถมีความน่าเชื่อถือครับไม่ต้องกลัวครับเพชรยนต์เรารับรถแต่ มือ รับรถนะครับจากหน่วยงานนะครับรถที่ได้จากการประมูลจากหน่วยงานเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าเนาะ ดูต่อครับอันนี้ประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะตัวนี้นะครับมีลำโพงลูกเล่นตัวประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับมีลำโพงมาให้นะตัวนี้นะครับ นี้มีลำโพงมาให้คุณลูกค้าตัวนี้เป็นลำโพง4ประตูเลยนะคุณลูกค้ามีระบบล็อกเด็กมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับช่วยในการ safety เวลาเด็กอยู่ในรถนะครับเปิดประตูออกจากข้างในไม่ได้นะต้องออกจากข้างนอกนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อยว่าตัวนี้ถูกชนด้านข้างไหมก็เหมือนเดิมครับแกะตรงนี้เลย นี่ครับแกะดูสดๆเลยเป็นไงครับ แกะค่อนข้างยากนะยังใหม่นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ เรียงเป็นระเบียบนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนแน่นอนเนาะเป็นไงครับใช้ได้ครับ อ่ะมาดูต่อ ล้อหลังนะครับล้อหลังดิสเบรกนะตัวนี้ ครับล้อหลังดิสเบรกนะครับ มาดูไฟท้ายครับตัวนี้ หลอดไฟท้ายนะครับเป็นหลอด LED ดูครับ หลอด LED นะค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าค่อนข้างสวยนะตัวโลโก้ตัวหนังสืออยู่ครบยังเงา เหมือนมือหนึ่งเป๊ะเลยนะครับทะเบียน4061สวยอีกต่างหากนะดูท้ายนะครับ ค่อนข้างสวยเลยตัวนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคุณลูกค้านี่ครับกล้องหลัง ตัวนี้ตัวกล้องมีกล้องหลังให้มาด้วยนะครับ ตัวกระจกนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะดูง่ายๆนี่ครับมีตัวนี้ครับไม่ทราบลูกค้ามองเห็นหรือเปล่า เนาะนี่ครับตัวโลโก้นะครับโตโยต้านะครับนี่เดิมๆเลยแสดงว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยถูกชนท้ายนะครับกระจกเดิมไม่แตกนะคุณลูกค้าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูหน่อยละกันนะครับ ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ ภายในสวยหรู ภายในดูเก็บของได้เยอะนะครับตัวนี้นะครับดู การวางของการ คุณลูกค้าสามารถวางของหรือเดินทางไปต่างจังหวัดนี่คือแพ็คของไปเยอะๆได้เลยไม่มีปัญหานะครับ อย่างนี้เนาะ แล้วซื้อรถกับทางผมนะผมแถมไว้นี่ด้วยนะครับล้ออะไหล่ชุดแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดเครื่องมือในการถอดนะไปกับตัวรถด้วย ทางบริษัทเพชรยนต์เราให้นะครับคุณลูกค้าถ้าทางเต็นท์อื่นนี้ผมไม่แน่นะแต่ทางผมผมให้แน่นอนคุณลูกค้าซื้อได้แน่นอนตัวนี้นะครับโอเค มาดูต่อนี่ครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในต่อนะครับอันนี้ด้านห้องคนขับนะครับ ด้านห้องคนขับมีอะไรบ้างนะครับ ที่วางมือนะครับตรงนี้ โหอันนี้ด้านประตูด้านฝั่งคนขับนะ ลูกเล่นให้มาค่อนข้างสวยตัวนี้นะตัวสีตัวภายในนะครับสีดำนะครับตัดด้วยสีตัวนี้น่าจะเป็น ออกเหมือนสี ตัวนี้นะครับเป็นสีโรสโกนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับนี่สวยมากเลย ภายนอกสีบรอนซ์เงินภายในสีดำตัดด้วยสี rose gold นะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะครับที่เปิดประตูนะครับตรงนี้มีตรงที่วางแขนนะครับด้านฝั่งขับมีที่เปิดกระจกให้นะครับแล้วก็ที่ล็อกประตูล็อก นะครับล็อกกระจกแล้วก็ที่เปิดประตูตรงนี้มีลำโพงนะครับลูกเล่นลำโพงใส่แก้วน้ำ ก็ตัวนี้นะครับให้ลำโพงมาเลยนะครับ4ตัวให้ลำโพงมาถึง4ตัวนะครับ4ประตูเลยเวลาคุณลูกค้าเปิดเครื่องเสียงโอ้โห ดังทั้งคันสะใจมากเลยเนาะโอเค มาดูนี่ครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะตัวนี้เนาะด้านฝั่งคนขับสามารถถอยหลังนะครับไปหน้าได้นะครับปรับเอนนอนได้นะครับคุณลูกค้านะพวงมาลัยครับพวงมาลัยมัลตินะครับคุณลูกค้านี้พวงมาลัยมัลตินะครับเป็นpower ไฟฟ้านะคุณลูกค้าเนาะ ลูกเล่นตัวนี้มีอะไรเพิ่มมาอีกตัวนี้เนาะ ตัวกระจกนะครับคุณลูกค้าสามารถปรับเป็นไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้สามารถ พับเก็บนะครับกดพับนะครับได้นะครับแล้วก็ปรับซ้ายให้ไปหน้าไปหลังได้นะครับตัวนี้เนาะ ไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาได้ปรับกระจกขวานะครับไปหน้าไปหลังได้นะครับตัวนี้เป็นระบบการสไลด์กันลื่นนะครับคุณลูกค้านะครับช่วยในสภาพคือเวลารถนะครับลื่นนะครับรถวิ่งอยู่ทางที่ ชื้นแฉะทางเปียกหรือฝนตกนะครับช่วยได้นะครับตัวนี้ดีมากเลยเนาะโอเค มาดูข้างในหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับตัวนี้ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ มาดูกัน ปุ๊บเปิดมาลำดับแรกคือลมแอร์ตีมาเลยครับลมแอร์ค่อนข้างแรงนะคุณลูกค้าตัวนี้นะครับพัดลมแอร์เนาะ ปรับได้ถึงนะครับ7ระดับนะกดตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็หมุน นี่นะครับอันนี้1 2 3 4 ขอเลือกระดับ 1 ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะเข้านะครับ ปรับอุณหภูมิครับตรงนี้เนาะกดก่อนแล้วก็หมุนนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ หมุน หมุนเอานะครับคุณลูกค้า อันนี้เรื่องโหมดนะครับ จะโหมดแอร์ลงตัวลงขาด้วยก็ได้ อันนี้ก็กดแล้วก็หมุนเอานะครับ อันนี้ก็คือระบบไหลเวียนอากาศในรถนะครับ พัดลมนะครับออโต้หรือไล่ฝ้านะครับ ได้หมดเลยเนาะค่อนข้างโอเคครับ ส่วนตัวค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับ เชื่อมต่อนะครับกับตัว จอนะครับ ตัวจอด้วยครับ จอตัวนี้เป็นจอแบบทัชสกรีนด้วยนะคุณลูกค้าเนาะผมกดโหมดให้ดูเลยปุ๊บตอนนี้นะครับอันนี้ยอมรับก่อน นะครับ ผมขอเพิ่มเสียงให้ดู เห็นไหมครับ ได้ยินนะครับ ผมขออนุญาตเบาเสียงนะครับ เพื่อป้องกันการติดลิขสิทธิ์เนาะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ คุณลูกค้ากับมือถือได้นะครับ ตัวนี้เนาะมี USB ด้วยนะครับ สามารถเสียบ USB ได้นะครับ ตัวนี้ได้หมดเลย นะครับให้ดูเลย นี่ภายในนะ ค่อนข้างสวยดูหรูนะครับ เนี่ย ชุดแต่งครับคอนโซลหน้านะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ลายเหมือนเย็บเหมือนลายเย็บตะเข็บผ้านะครับ แต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยสี rose gold นะครับ ตัวนี้ เนาะสวยมากเลยนะครับ สีดำคอนโซลหน้าค่อนข้างลึกนะลูกค้าค่อนข้างลึกมากเลยตัวนี้นะครับ ยื่นแขนได้เลย โดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับ นี่ครับไมค์ชัดเจนนะครับ ไมค์ชัดเจนเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ นี่ไมค์ชัดเจนผมไม่ได้โกหกนะครับคุณลูกค้า ถ้าหากว่า ทางเพชรยนต์เราค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้นะครับ เราพูดความจริงนะครับ ไมค์แท้เล่มแท้นะครับ ที่มาชัดเจนนะครับ คุณลูกค้าผมพูดอย่างนี้แล้วกันไมค์แท้เล่มแท้ที่มาชัดเจนนะครับ เนาะ ตัวระบบตัวนี้นะเอาดูอีกตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดมี 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แบบ7 step นะคุณลูกค้าตัวนี้ใช้ได้เลยโอ้โหมีให้มาเยอะมากเลยนะ เกียร์ถอยขึ้นเนินจอดโอเคใช้ได้ครับอ่ะเบรกมือมีหนังหุ้มมาให้ด้วยโอเคดีไซน์สวยที่วางแขนโอเค มีช่องใส่ของให้มาอีกนะโอ้ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้อีก กล่องใส่ของโอเค มีเล่มให้นะคุณลูกค้ามีคู่มือให้นะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อรถได้ของแท้แน่นอนนะครับ ช่องแอร์ออกมามี1นะครับ2 3 4 4ช่องนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนมีนี่ครับ ที่กันแดดมีกระจกให้โอเค หลอดไฟนะครับ ติดใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็มีมาให้ครับที่กันแดดโอเคใช้ได้เลยนะ แต่นะครับ ใช้ได้ แต่นะครับปกติเนาะอ่ะตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมเครื่องกันดีกว่า เนาะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูเลย ไปดูกัน นี่ครับผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับ มาดูว่ารถมีอาการกระตุกไหม รถมีอาการอะไรไหม ให้ดูเลยนะครับ รถเป็นไงครับมีคราบน้ำมันไหมไม่มีเนาะตัวรถไม่มีคราบน้ำมันนะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่ครับเป็นไงครับ รถไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมนะคุณลูกค้าผมให้ดูเลยทางเต้นยนต์ เราไม่รับรถนะครับจมน้ำรถถูกชนหนักรถตัดแต่งตัวเครื่องรถพลิกคว่ำเราไม่รับเลยนะครับตัวนี้เนาะซื้อรถกับทาง ผมนะผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับชุดกรองแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับแล้วผมทำสปารถ ให้คุณลูกค้าอีกผมบอกตรงว่า หมดเยอะมากแล้วเรามีบริการรถฉุกเฉินด้วยนะครับ W Smart ครับผมจ่ายให้อีกต่างหากนะคุณลูกค้าเนาะถ้าใดที่การรถมือสองคุณภาพแบบ บวกบวกผมแนะนำคันนี้เลยนะครับนี่นะครับติดต่อผมน็อตละกันน็อตเพชรยนต์นะครับเนาะ นะครับตัวรถนี่เอาให้ดูก่อนรถไม่เคยถูกชนหน้านะครับดูยังไงดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับน็อตไม่เคยถูกขันเนาะฝากระโปรงหน้าถูกตีโป่งอย่างนี้จะต้องมีรูระบายอากาศอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวรูนี้แหละจะเป็นตัวยืนยันนะครับว่ารถเคยถูกชนไหมอย่างนี้ถ้ารูอย่างนี้แสดงรถไม่เคยถูกชนนะคุณลูกค้านะครับรถในสภาพเดิมมีมอกชัดเจนอย่างเนี้ย แสดงรถไม่เคยถูกชนดูหลอดไฟครับยังขาวใสอย่างเนี้ย นี่คือคุณลูกค้าออกรถเหมือนรถมือหนึ่งเลยนะออกไปเหมือนรถมือหนึ่งเลยไม่ต้องกลัวนะครับคุณลูกค้า ทางเรามีรับประกันหลังการขายอีกต่างหากนะครับรับรถกับเราไปแล้วโอ้โหไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหจะได้รถไม่ดีไม่ต้องกลัวนะครับรถเราดีแน่นอนนะครับ ผมก็ญาตผิด นะครับ ท่านใดที่ถามหารถมือสองอย่าลืมนะครับติดต่อผมน็อตนะครับ น็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ 084252691 หรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์นะครับ 0804755955 นะครับ ID ไลน์เนาะอย่าลืมนะครับติดต่อผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับท่านใดเข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคันนี้ Toyota Vios 1.5 Mix ปี 19 นะครับราคา 356 นะคุณลูกค้า 356,000 นะผ่อน 6,000 นะครับรายได้คุณลูกค้า 13,000 เอาไปเลยครับคันนี้เนาะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมแนะนำเลยออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไมล์น้อยไมล์แสนต้นๆนะครับตัวนี้เนาะกับสีขาวนะครับทะเบียน 4061 ท่านใดชมคลิปผมแล้วก็แคปจอมาก็ได้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านมากเลยสวัสดีครับ